ให้หมด นะ
จะตัดอยู่เปล่าเนี่ย
อืม
ตัดให้หมดแล้วเดี๋ยวให้ หรือจะซื้อสีมาทาซะ
อืม
ให้มันโทรมมากนะ ซื้อสีมากิ้งกิ้งง่ายๆว่างๆกิ้งไป
อือฮึ
ผมก็ตัดอยู่ประจำนั่นแหละข้างนอก
เฮ้ยไอ้บ่อนี่เราลงได้ปียัง
ปีกว่าแล้ว
มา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 
โอ้เรียกแค่นี้มันก็มาแล้วนี่นา
ถ้าบอโน่นอะมาเลย
โอ้
นี่
ดูสิ โอ้
ตอนเวลาให้
เฮ้ย บอล
อืม
ไปเปิดสปริงเกอร์หน่อยมา
โอ
เปิดสปริงเกอร์โชว์หน่อย
้
ทำให้มันอยู่สบายขึ้นยังไม่ร้อนมาก
ครับ
เนี่ยเข้มสมบูรณ์หางไม่จะตั้งเนี่ย
อืม
ไม่มีล้มหางไม่ล้ม แล้ว
อยู่ในน้ำอย่างเดียว
โอ้
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ในการเลี้ยง
ครับ
อากาศมันเหมาะที่จะเลี้ยงได้
อืม
มันร้อนเนี่ยเข้มโตเร็ว มันกัดเพราะหนึ่งมันหวงท้องมันหวงที่มัน
อืม
หรือสองมันตกใจ
ครับ มันอายุประมาณเท่าไรเนี่ย
นี่ประมาณสามปี
เหรอ
หนังมันมันหยาบ
เหรอ
สาก
อืม
โอ้
อืม
ก็เห็นไหมล่ะไอ้ตรงอยุธยา
อืม
มันมีอำเภอจระเข้สามพันน่ะ
เออ
เหลือสักตัวไหมล่ะมันเยอะนะ
อ๋อ
รูปสมัยสมัยก่อนมีรูปโบราณโบราณเคยเขาเคยถ่ายรูปให้ดูอ่ะ
ครับ
ไอ้เข้ตามข้างตลิ่งมีเข้นอนเกลื่อนๆเลย
อืม
บ่อนี้เราใส่ประมาณกี่ตัวคะ
บ่อนี่เราใส่ร้อยตัวครับ
อืม
เราคัดมาร้อยตัวเลยใส่แค่ร้อยเดียว
ครับ
ตอนนี้เราก็
อืม
มันจะขึ้นตอนเย็น
เหรอ เรียกเลย
เราคัดตัวตัวตัวเล็กมา
มามามา
อ๋อ โอ้ นี่คือวิธีการเรียกจระเข้
อายุเท่ากันนะเนี่ย
ครับ อืม
บ่อนี้ลึกไหมคะ
อ่าลึกประมาณเมตรครึ่งครับ ประมาณเมตรครึ่ง
อืม
แล้วแล้วคอกนี้เราเรากว้างยาวเท่าไหร่คะ
อ่านับดูช่องหนึ่งประมาณสามเมตร อิฐบล็อกเนี่ยช่องสามเมตร
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม สี่
เท่าไหร่คะ
อ่าที่ที่หนึ่งครั้ง
ทุกวัน ทุกวัน วันเป็นวัน
จ้า
อืม
ครับ
บ่อนี่เราให้กี่วันครั้ง
อาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้ง แต่ยิ่งเวลาให้อาหารนี่ยิ่งมันขึ้นดี
โอ้
มันรู้ตอนนี้มันร้อน
โอ้นี่ไงมันมานะ
เป็นรถหมูเนาะ
อืม
ลูกหมูกับลูกหมู
แล้วเราซื้อหลกแพง
ซื้อ
ซื้อ ซื้อกิโลเท่าไหร่คะ
โลสามบาท
เคยเคยเคย เขาเรียกจุ๊บปากมาใช่ไหม
<laughs>
จุ๊บปากให้เป็นเสียงให้เขามาใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่บางทีมันต้องจบป่าแทถึงเวลาเลี้ยงอาหารก็ได้ยินเสียงรถก็มันก็มารวมนี่หมดเลย
ครับ เอา เหรอ
ได้ยินเสียงรถ
โอ้
หมอเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
รถอะไรรถซาเล้ง
รถ
โอ้กว่ายี่สิบ
เนี่ยรถ
รถใหญ่
รถใหญ่นี่แหละมันจะถอยข้าม
เราเลี้ยงมากว่ายี่สิบแล้ว ต่อตัว
อืม
ต่อแม่ต่อตัวยี่สิบสอง
ครับ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันทำธุรกิจได้เว้ย
อืม
เอาไว้
เหรอ
ขยะ
นึกว่าจระเข้ลงมา
ไม่ใช่เผาขยะไว้
อืม
หกแม่จนเพิ่มพูนเยอะมาก
ใช่จากจากสิบหกแม่เนี่ย เรามีประมาณ เนี่ยอนุรักษ์จริง คือถ้าเกิดว่าลิถ้าเกิด
หรือว่าเป็นเดือน
ไม่เป็นวัดเป็น
ไม่หรอก เราเรารับเรารับอโลเคทุกวันแล้วเราก็เฉลี่ยให้กินบ่อนู้นบ่อนู้นสลับกันไปเรื่อย
ลูกลูกหมูทุกวัน
อืม
รับทุกวัน
ๆรับทุกวัน
รับลูกหมู
รับลูกหมูทุกวัน
โลสามบาท
อ่า
ลูกหมูกับลูกหมูตายแรกคลอด
อ่า
ไปดูแม่มันนั่นคือตัวใหญ่ๆอ่ะไปดินู่นตัว
ไหนอะ
ป่ะตรงนู้นตรงนู้นไปดูแม่
ใหญ่ตรง
ไป
มันได้
มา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 ไม่มาแล้ว
อยู่ไหนอะ
โอ้โหนู่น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 
กินอิ่ม
เดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เหรอ
ถ้ากินอิ่มก็ไม่มาเลย
นู่นนู่นดิโห
อืม
ถ้าแดดร้อนๆอย่างนี้ได้ไม่ค่อยขึ้น
อืมหนู
อืม
แดดมันร้อนไม่คือ
ไม่ขยับเลย
ขยับขยับขยับคุณ
อิ่ม
เนี่ยถอย
อืม
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมา
ถ้าไม่อิ่ม
ทางโน้นน่ะ
ไป
อืม
สะพานนั่นดีกว่า
ตรงนี้มีอยู่สี่บ่อ
เหรอ
กำลังจะกระจายเป็นห้าบ่อ
อ๋อ
มันมีอยู่บ่อนึงมากเกินไปแน่นเกินไป
ครับ
ได้ไหม มีไหม
อืม
นี่ มีทุกบ่อ
โอ้โห คุณ ตัวเบอเอกเลย โอ้โห โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่อะ
ให้ลงบอไว้
อืม
ให้ลงบอไปกระโดดลงบอไปไม่เหลือ น้ำจะกลางวันไปนี่ไม่เคยขึ้นหรอก
อืม มันร้อนไงอากาศอากาศร้อนอย่างนี้เลย
มันจะขึ้นนู่นแหละประมาณสี่โมงสี่โมงกว่านั่นแหละ
แดดร่ม
โอ้ โอ้
ถ้าอิ่มๆอย่างนี้ไม่ค่อยมา
เออ ดูสิดูสิดูสิดู
ขนาดคนยืนอยู่อย่างนี้มาเต็มใหญ่ไม่ขึ้น
เออ
ตัวใหญ่มันขึ้นแล้วมันขึ้นมันอยู่ในน้ำหมดเลยตอนนี้
ใช่
มันมันเจ็ดแปดโมง
เดินไปข้างบนโน่น
เอาพาไปเดินในป่าซาฟารีหน่อยไป มาขึ้นไปถ่ายได้ทุกบ่อเลยคันนี้
อืม
อ๋อมันมีสะพานขึ้นไปเหรอ
เดี๋ยวมึงตกมา
ไปขึ้น ขึ้นไปเลยพี่
โอ้ พี่ขึ้นดูสิพี่ขึ้นไปก่อน โอ้ คุณคุณจะขึ้นปะ
ไปดิ
ฮะ ไหนอะเดี๋ยวดูไอ้เคก่อน
บอลดูพี่เขาหน่อย
อืม
นี่ที่วางขาย
โอ้ย ฮะ
วางไข่
ห้องใคร
ที่วางขายห้องขาย
ที่วางไข่
เออห้องใครนี่
ใช่
ครับ
โอ้
โอ้โห
ดู
ห้องวางขาย
นู่น
เดินดีๆนะจระเข้คาบไปนั้น
ไม่เป็นไรแล้ว
ขึ้นไหมเนี่ย แต่ให้เมียตายยัง
นี่คนแก่คนนึง
ไอ้ลุยรุ่นเดอะ รุ่นเดอะ
นี่ถังนี่
พี่เขาบอกโหค่อยมาใช่ไหม แต่นี่ตัวผู้ตัวเมียเรารู้ไหมคะ
รู้รู้
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียไง
นี่ตรงนี้
ตัวเมียอ้วนอ้วนใช่ไหม
ตรงนี้มันแบบตะกอนละไอ้แค่เล่นไปหมดแล้ว
เหรอ อยู่ อยู่อยู่ในดงไอ้เข้ไหมเนี่ยใช่ไหมคะโอ้
ไอ้แค่เล่นไปหมดแล้ว
โอ้
ทั้งหมดมีสี่บ่อ
โอ้
มีบ่อที่นี่
แป๊บนึง
หรือแบบก็มองตาม
ตอนเรารู้ไปก่อน
แต่คงเราเห็นมัน
แล้วเตอร์ถ่ายเตอร์เตอร์ แปดปี
เจ็ดแปดปีเหรอโอ้ก็ตัวแต่ตัวมันยังไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่อีตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่า
ครับ ครับ
มันตัวไม่เสมอหรอกบางทีก็มันตัวใหญ่ก็ใหญ่บางทีก็ตัวเล็กก็เล็ก
อ๋อ เหรอ อาหารเรา
ถ้าตอนขายนะ
อืม
มันถ่าย ใกล้ๆกันเลย
อ่าเหรอ
เข้ามาอยู่ข้างในนี่แหละ
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย โอ้โหปากมันคมนะ
จับไหม
เออเออเอ้ยมันร้องด้วย อืม
อันนี้กี่วันนะคะ
นี่ตัว
ลูกปีนี้
อืม
ลูกของปีนี้
ลูกของปีนี้
โอ้ยเหมือนลูกจิ้งจกเลย
อืม เออ แล้วถ้าจระเข้มันกัดแล้วมันจะเราเราเราจะเราจะมีอะไรไหมอะ
ไม่เป็นไร
ตัวใหญ่ๆก็ขาดเลย
ฮะ
อืม
เออ
สามตัวสองตัวเจอ
อะ
แล้ว
เจออะไรนะ
แฟบอะ
แฟบยังไงอะ
เฟดเฟด
แฟบ
แฟบ
เหรอ
ครับ
มีไหมอะ
แต่มัน
อืม
อืม
เต็มเลยเนาะ
ฝั่งโน้นก็มี
เต็มหมดเต็มหมด ยี่สิบถึงสี่สิบก็ได้
เหรอคะยี่สิบถึงสี่สิบแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะแยกเป็นบ่อใหญ่อะคะ
ใช่ พอตัวใหญ่ขึ้นเราจะแยก
อืม
เพราะมันจะเป็น
อายุเราๆเท่าไหร่ได้เราถึงจะแยกคะ
อ่าถ้า
อายุ
ปีหนึ่งคัดแยก เล็กอยู่กับเล็กใหญ่อยู่
แล้วข้างนอกนู่นก็มี
โอ้คุณอันนี้สวยว่ะโอ้ยมันมันเปรียวเลย
เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย
อืม ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่าปีที่แล้ว
อืม
ไวนะ
ตัวเล็กๆอย่างนี้แหละวาย
เล่นน้ำเล่นน้ำ อย่างเงี้ยกัดเจ็บแน่นอน
เจ็บเจ็บ
จ้องจ้องจ้อง
นี่กัดแล้วก็สะบัดเลย
เหรอคะ
สะบัด
โอ้
สะบัดให้ขัดอะ
ท่านครับตอนนี้ปริมาณจระเข้ที่เลี้ยงอยู่เนี่ย มากน้อยแค่ไหน
อ่าที่ฟาร์มนี้มีประมาณ สามพัน ตัว
ครับ
สามพัน ตัว มีแม่พันธุ์ประมาณสัก ร้อยยี่สิบ
ครับ
ถึงร้อยห้าสิบประมาณนั้นประมาณร้อยยี่สิบ
อ๋อนอกนั้นก็เราก็ขุนเลี้ยงลูก
ใช่
ครับ
เราเลี้ยงแล้วก็ขุนให้มันโตแล้วเพื่อจะได้ ขาย
ครับ เราเลี้ยงมานานยังฮะ
ผมเลี้ยงมาสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ ตอนนี้สถานการณ์ จระเข้เนี่ยเออมันเป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นยังไงมั่ง
สถานการณ์ตอนนี้ เนื่องจากเข้เนี่ยมัน สมัยก่อนเราพึ่งแต่หนังส่งออก
ครับ
หนังส่งออกเนี่ยหลังจากโควิดมาเนี่ย มันไม่มีการส่งออก
ครับ
หรือการส่งออกก็จะไม่ดี
ครับ
ก็ทำให้ ตลาดจระเข้ภายในเนี่ยมันไม่เดิน
ครับ
ไม่เดินเรียกว่าไม่เดินเลยแล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควร แล้วก็อย่างอย่าง จระเข้เนี่ยมันมีปัญหาติดเรื่องไซเตสใช่ไหม ไซเตส แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตามความเห็นผมนะ ประเทศไทยเราเนี่ยสมัยก่อนผมมีสิบหกแม่นะ แล้วก็เลี้ยงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนมี สามพัน กว่าเนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดเราปล่อยเข้อยู่ในใน ในป่านะมันสูญพันธุ์แน่นอน แต่ถ้าเอามาเลี้ยงเองเนี่ย ผมว่าเราสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ เพราะในเวลาสิบกว่าปีเนี่ยจากสิบหกแม่ผมมี สามพัน
ครับ
นะแล้วตอนนี้ได้ลูกประมาณปีหนึ่ง เกือบพันตัว
อ๋อ
ก็ไม่สูญพันธุ์แน่นอน
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่เราน่าจะทำเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ก็คือ ถ้าเกิดแล้วว่าเราทำหนังเอง เรามีศักยภาพในการฟอกหนังได้เอง แล้วก็ทำเป็นสินค้าเอาพื้นฐานง่ายๆ สมมติว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ย นะ แล้วก็อย่าให้แพงนักราคาพอสมควร ให้จับต้องได้ ผมว่าไปได้ เพราะว่ามันจะแพงกว่าหนังวัวไม่เท่าไหร่หรอก นะแล้ว สินค้าดีน่าใช้ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำเป็นโอท็อปของเราเองเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยนะ ไม่น่าไปยุ่งเกี่ยวกับไซเตสเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราทำเอง เรามี ผลิตผลเอง แล้วก็เอาไป เอาไปทำได้
ครับ
นะ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่า
ท่านมองว่าผลิตภัณฑ์จากจระเข้เนี่ยมันแพงสูงขึ้นไปทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่มันแพงเกินเหตุ
ครับ
สมัยก่อนในอดีตแพงเกินเหตุ
อ๋อหมายถึงยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า
กระเป๋ากระเป๋าท่าน
อย่างกระเป๋าตังค์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ใบหนึ่งสองสามพันนะ
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยใบเท่าไหร่คะ
ใบสองสามพัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ซื้อสักผมว่าไม่เกินพันหนึ่งประมาณพันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพันหนึ่งเนี่ยนะ
อ่า
หนังวัวก็ห้าหกร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อหนังจระเข้ พันหนึ่งผมว่าซื้อได้
ครับ
แล้วก็ประโยชน์การใช้งานดี
ครับ
เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งเก่ายิ่งนานนี่กว่าสิบปีแล้ว
ครับ ครับ แต่ด้วยว่าเมื่อก่อนนี้ลูกใบหนึ่งหลายหลายพันมันก็เลยทำให้
แพงเกินเหตุ
ครับ
แพงจนคนจับต้องไม่ได้
อ่า มันทำให้เกิดปัญหาอ่าการส่งออกหรือว่าการผลิตเนี่ย แพงขึ้นหรือยังไงฮะมันถึงได้
สมัยก่อนเรา มีปากน้ำนะรายใหญ่
อ่า
เขาก็ทำหนังส่งนอก
ครับ
ส่งญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะ ส่งนอกกัน
อืม
แล้วก็ทำกระเป๋าขายเองก็มีแต่ก็แพงมากนะ
ครับ ครับ
แพงมากใบหลายหมื่นอะ
อ่า
สาเหตุที่มันแพงเพราะอะไรคะ
สาเหตุที่มันแพงเพราะอะไร <laughs> บวกกันเยอะมั้ง
อ๋อ ประมาณนั้น ทำให้ทำให้เศรษฐกิจของของจระเข้เนี่ยมันก็ตกลง
ใช่
ครับ
พอมันพอมันแพงเกินเหตุเนี่ย
ครับ
ผู้บริโภคก็จับต้องไม่ได้
ครับ
พอจับต้องไม่ได้คุณก็พึ่งตลาดส่งออกอย่างเดียว
ครับ
พอส่งออกไม่ได้ปั๊บคุณก็เสร็จ
ตอนนี้คือในตลาดนี่ยังขายได้ ยังไงบ้างฮะ
อ่าตอนนี้ผมว่าเท่าที่ผมทราบนะราคามันไม่มี
เอา
คือไม่มีคนจับไง
ครับ เอาแล้วที่เลี้ยงเลี้ยงไว้ทำไง
อ่าสำหรับเราใช่ไหม
ครับ
สมัยก่อนเรา เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเราถือว่ามันเป็นการอะไรล่ะการอนุรักษ์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นงานอดิเรกนะไม่ใช่งานหลัก
ครับ
แต่ถ้าเป็นงานหลักเราเสร็จแล้วนะ
ครับ
ถ้าเป็นงานหลักเราเสร็จ
ครับ
นี่เราถือเป็นงานอดิเรก
ครับ
เรามีงานหลักเราอยู่ เราก็เลี้ยงเพื่อเกษตรว่าเพื่อการอนุรักษ์แล้วกัน
ครับ
แล้วก็รอจังหวะมันขึ้นราคา
อ๋อตอนนี้ตกต่ำอยู่
ตกต่ำมาก
อืมจากเดิมเนี่ยขาย
ยังไงคะ
ยังไง
จากเดิมขายราคาเมตรหนึ่งอยู่ประมาณ สามถึงห้าพัน
ครับ
จากความยาวนะ
ความยาวของลำตัว
ลำตัว
เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งสามถึงห้าพัน
หมายถึงอายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตามความยาว
ตามความยาวไม่เกี่ยวอายุ
ไม่เกี่ยวอยู่
ครับ
ขายตามความยาว
เอา แล้วปัจจุบันนี้ฮะ
ปัจจุบันไม่มีราคา
เอา ไม่ไม่มีคนเข้ามาซื้อไม่ดู
ใช่
เอา อ่ะแล้วมันออกลูกมาทุกปีทุกปีทำไงฮะ
เราก็เลี้ยงไว้
เหรอ
เราก็ต้องรอมันขึ้นราคารอรอที่ว่า อ่า ผมเคยคิดกับเพื่อนๆว่า เราจะทำเป็นสินค้าโอท็อปได้ไหม
อ่า
ทำเป็นกระเป๋าตังค์แบบเนี้ย
ครับ
เป็นโอท็อปแล้วก็ขายคนไทยด้วยกันนี่แหละ
อืม
ไม่ต้องขายเป็นต้นไม่นอกหรอก
เออแต่ไม่ต้องให้มันแพงเหมือนกับ
ไม่ต้องหรอกขายสักแปดเก้าร้อยพันหนึ่ง
เออ เออ
เสียซะว่าขนาดนี้แพงกันหนังวัวหน่อยนึง
ครับ ครับ
ให้เขาไปทดลองใช้กันดู
ครับ
แล้วมันทำได้ไหมคะ
ผมว่าทำได้
อืม
ผมว่าทำได้
อ่ะแล้วเมื่อก่อนว่าเขาจะซื้อลูกจระเข้เนี่ยไปเลี้ยงในฟาร์มหมูนี่มันเป็นยังไงฮะปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ฟาร์มหมูมันเกิดโรคระบาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจระเข้ตามฟาร์มหมูก็เลิก
เออ
เลิกกันหมดอะ แล้วก็การที่เข้มันราคาตกต่ำมากเพราะว่าฟาร์มหมูขายทิ้ง
ครับ
เนื่องจากไม่มีหมูให้เข้กิน
ครับ
ก็ทิ้ง
อืม
จับไปเถอะราคาเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ก็เลยทำให้ราคาเสียหายไม่
อืม
ไม่มีราคา
อืม เห็นว่าเขามีการบริโภคจระเข้แบบเอ่อเอาไปประกอบอาหารนี่เช่นบริจระเข้หันอะไรเงี้ยนะมันแล้วมันดีไหมการบริโภคนี้
คนไทยยังไม่กล้ากล้ากินกันนะมันแหยงอ่ะ
เอา
แหยงกัน
คือเป็นเป็นเป็นบาง
ไม่ค่อยกล้ากิน ใช่มีบางคนนะ
บาง บางกลุ่มบางคน
เออบางกลุ่มบางคนซึ่งน้อยมากไง
ครับ
ซึ่งน้อยมาก คนทั่วไปบอกกินจระเข้มาใส่หน้ากันเป็นแถว
ครับ
กลัว
อืม
เขาจะกลัว
ครับ อืมคือโดยสรุปว่าช่วงนี้จระเข้นี่คือตกต่ำ
สุด
ตกต่ำมากๆใช่
ครับ
ใช่
ๆแล้วอยากฝากให้หน่วยงานเขามาช่วยยังไง
เราก็ เออแล้วแล้วอยากให้แก้ปัญหายังไง
อืม
แก้ปัญหาเหรอ
ครับ
ประการแรกนะ
ครับ
หนึ่ง ทำยังไงให้ผู้เลี้ยงรวมตัวกันแล้วฟอกหนังได้
ครับ
ถ้าผู้เลี้ยงรวมตัวกันฟอกหนังได้ใช่ไหม
ครับ
ฟอกหนังได้ อ่ะเย็บกระเป๋าไม่ยาก
ครับ
เย็บกระเป๋าไม่ยาก อยู่ที่ที่โรงฟอก
ครับ
ทำไงไม่ฟอกให้ฟอกได้
ครับ
อย่างสมมติว่าราชบุรีเนี่ยรวมกลุ่มผู้เลี้ยงกัน
ครับ
แล้วก็เปิดโรงฟอกหนังขึ้นมาสักโรงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ให้สมาชิกเนี่ย
อืม
อาจจะลงเงินกันก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องให้มีองค์ความรู้เกิดขึ้นนะ
ครับ
นะแล้วก็มีโรงฟอกหนังขึ้นที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาหนังที่ฟอกได้เนี่ยมาทำเป็นสินค้าโอท็อป
อ่าเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์จากหนัง
ใช่ ใช่
จระเข้
ใช่มาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเชื่อว่าขายได้
ครับ
จะได้ไม่ต้องรับของนอกมา <laughs> ใช่
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็น
ของเราก็ทำได้
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องส่งหนังหนังไปนอกด้วย
ครับ อืม
แล้วคราวนี้ที่เมืองนอกอยากได้หนังดีๆใช่ไหมคุณก็มาซื้อที่เมืองไทย เราก็เรียกราคาตามที่เราสมควรจะได้
แล้วตอนนี้เมืองไทยเนี่ยไม่มีโรงฟอกหนังเลยเหรอ
โรงฟอกหนังจระเข้มีแต่เป็นของเอกชนบางราย
อ่า ครับ
ซึ่งเขาเขาก็เก็บความลับเขาพอสมควรเลยล่ะ
อ่า
สมัยก่อนผมได้ข่าวว่าผมไม่ได้ฟอกเองนะเพราะผมเคยจ้างไปฟอกเห็นบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ย ค่าฟอกอะ สามพันห้านะ
อ๋อ
เฉพาะค่าฟอกนะ
ครับ อืม
ค่าที่เขาฟอกเราอะสามพันห้า
ครับ โอ้แล้วมันเนี่ยราคามันถึงได้แพงขึ้น
อืม
ใช่ซึ่งจริงๆค่าไอ้ค่า ผมเชื่อว่าน้ำยาฟอกหนังไม่กี่ตังค์อะ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์การฟอกก็ไม่เท่าไหร่
ครับ อ่ะ
แค่นี้ขึ้นอยู่หน่วยงานรัฐน่ะ
ครับ
จะสนับสนุนยังไง
อ่าโอเค
นี่กว่าสิบปีแล้วครับ
เหรออันนี้
อืม
ใช่มากว่าสิบปี
มาจาก หนังจระเข้แท้ๆเลยนะ
ใช่หนังจระเข้
โอ้
ของหนูมีสีม่วง
อืม
<laughs> หนังไอเก้